กินแล้วนะครับพี่น้อง หย่อนไปเมื่อกี้นี่ครับผม
Uh-oh.
โอ้ย ตึงแล้วครับผม ตึงแล้วนะครับผม โอ้โห โอ้ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้ว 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 เชือกไหลแล้วครับ ครับพี่น้อง <laughs> เยอะบักโดนครับผม <laughs> สุดท้ายต้องออกมาข้างนอกดู ยอมจะ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนครับผม สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับผม ทั้งใหม่ทั้งเก่าครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนานะครับผม จะมีกำลังใจคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งกันสิว่าตกปลาไหลหมายนี่ครับผม มันสิมีฮูให้ตกวะล่ะครับ เอ้ย ฝนก็ตกดีครับผม ช่วงนี้ตก เบิ่งบรรยากาศครับผม ครึ้มมาอีกแล้วครับมื้อนี้ แต่คือบ่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันนะครับผม ว่าสิมีตก มีฮูให้ตกบ่ มาสองมื้อติดละครับผม มันเกี่ยวข้าวไปฟังยังบ่เกี่ยว ใกล้เกี่ยวแล้วครับ เหลืองๆแล้ว มาหมายเก่าเฮานี่แหละครับ หมายหมานนะครับผม หมายน้ำมันขึ้นนะครับผม ทางหามาสักพักหนึ่งก็ยังบ่พ้อนะครับพี่น้อง <laughs> น้ำมันขึ้นครับผม น้ำมันเข้า น้ำมันขึ้นครับ น้ำมันบ่แห้งนะครับ น้ำขุ่นๆพร้อม หายากครับผม โอ้ นี่ก็งามอยู่นะครับพี่น้อง นี่ก็งามครับ ฮูนี่ เป็นฮูเดียวกันนี่แหละครับผมคิดว่า ปลาไหลนะครับ น้ำมันขึ้นแล้วครับผม มา เดี๋ยวตกกัน กินแล้วนะครับพี่น้อง หย่อนไปเมื่อกี้นี่ครับผม โอ้ย ตึงแล้วครับผม ตึงแล้วนะครับผม ตึงแล้วนะครับ ตึงแล้วครับผม เนี่ยไกลนะครับ โอ้ กลางคันแทนาเลยนะครับพี่น้อง กลืนหรือยังครับ น้ำฝั่งนี้ครับ ฮูเดียวกันนะครับผม ยังบ่สู้นะครับผม โอ้ สู้แล้วครับผม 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 สู้ สู้ครับผม ใหญ่ครับผม ใหญ่ครับผม โอ้ น้ำออกก่อนครับผม จุบจับ จุบจับ จุบจับอยู่ครับผม สู้ครับผม สู้ครับ สู้ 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 โอ้ น้ำกระเพื่อบ กระเพื่อบ นิ่งครับผม นิ่งครับผม นี่น้ำ ดึงจึ๊กจึ๊กจึ๊กครับผม ใหญ่ครับผม ใหญ่ ใหญ่ น่าจะใหญ่แล้วล่ะครับผม ปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นเบิ่งนำกันว่ามันใหญ่ปานใดครับผม เดี๋ยวหาตกต่อกันครับ เดี๋ยวมาตามเบิ่งตามลุ้นนำกันครับผมว่าปลาไหลสิมีโตบ่ครับ หมายนี้ครับ รอบเพิ่งใส่แล้วก็มีกินตัวหนึ่งครับผม ร่องน้ำนั่นนะครับ ใส่ไปพู้นแล้วไปฮอดพุ้นละ ท้ายพุ้นละครับผม ไปข้างล่าง เดี๋ยวไปตามเบิ่งตามลุ้นกันเลยครับวะ ไปครับผม เบิ่งนำกันว่าสิมีจักโตครับ ประมาณ 10 ฮูได้ครับ ไอ้ฮูน่าจะมีโตประมาณสักห้าหกฮูครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆ กันเลย เกี่ยวข้าวนี่ครับผม ฝนตกใส่มันก็เลยเซาเกี่ยว ใส่แล้วพอดี เมือเฮือน ฮอดเฮือนพอดีฝนตก หนูบ่ค่อยมีนะครับปีนี้ หนูอึด กบครับ กบน้อย เบิ่งเอาครับบรรยากาศครับ ฝนมืดตึ๊บเลยครับพี่น้อง เบิ่งเอา <laughs> แต่เอาอีกก็พายุเข้าครับผมช่วงนี้ โอ้ ตายครับผมพี่น้อง <laughs> ไปลุ้นนำกันเลยครับผม มีโตบ่น้อนี่ครับ ใส่ไปทางนี่มึง ยังบ่กินนะครับโอ้ย หลังนี้ยังนี่ครับ หลังนี้ยังกิน ยันไปเลย โอ้ นี่น้อยนี่ มันอยู่นะครับ จะเป็นปูนะครับผม ลากไปกินเพราะว่าน้ำมันเข้า อย่างนี้ครับพี่น้อง อืดแข็งก็แข็งพี่น้อง โอ้โห เชือกตึงเปี้ยนะครับพี่น้อง เข่ง นี่เบิ่งเอาครับพี่น้อง น่าจะอยู่นะครับผม เข่งปะเนี่ย โอ้โห โอ้ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้ว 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 เชือกไหลแล้วครับ อ่ะ เบิ่งนำกันมันใหญ่บ่ครับพี่น้อง โอ้ย ตะคือครับผม ตะคือครับผม โอ้โห โอ้ย
Uh-oh.
ฮอด เบิ่งเอาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ไต่กันแท้หน้าได้เนี่ยครับผม โอ้ โอ้ ไปก่อนครับพี่น้อง โอ้ สู้ครับผม โอ้ ขึ้น บ่ขึ้น บ่ขึ้นครับพี่น้อง บ่ขึ้น โอ้โห โอ้ ใหญ่ขนาดครับผม ใหญ่ขนาด เบิ่งแล้วน่าจะใหญ่แล้วล่ะครับผม เอา ครับผม สู้ครับผม สู้ครับ โอ้ย ใช้เวลาโดนจักหน่อยนะครับผม เบิ่งแล้วตัวนี้ โอ้ย ยอมเลยล่ะครับ เสียงปลาครับผม ฮูนั่นยังบ่ได้นะครับผม ดึงบ่ออกครับ ก็เลยปล่อยมันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบ่ได้โต เดี๋ยวไปเบิ่งฮูอื่นต่อกันก่อนครับผม ลุ้นต่อฮูนี้เลยครับ เอา หลังนี้ก็กินนะครับผม กินแต่แรกแล้วนะครับ ฮูนี่ยังบ่ได้เอาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่ามันใหญ่บ่ฮูนี่ อยู่หรือเปล่า ใหญ่หรือเปล่า ฮูมันออกมาทางพี้ครับ ลุ้นเบิ่งนำกัน มาลุ้นเบิ่งนำกันนะครับ เชือกเข่งครับผม อยู่บ่ ออกมานอกฮูยังไง มาสู่เลยนะครับ อยู่มา นิ่งครับผม สู้ครับผมพี่น้อง ออกไปทางไหนครับพี่น้อง เดี๋ยวจกเบิ่งก่อนจักบาทครับ อยู่นะครับผม นี่นะครับ ครับผม ตายแล้วนะครับ เห็นหางมันนี่ครับ ตอนนี้อยู่นะครับ เป็นตัวแรกที่ว่ากินแป๊บเดียวกินนะครับผม เป็นฮูข้ามคันนาทั้งหมดเลยนะครับ ที่ตก ใหญ่ ใหญ่อยู่ครับผม ดึงมาขึ้นครับ สัตว์ครับเนี่ย ติดครับ นะครับผม อยู่นะครับ งามนะครับ หย่อนลงไปปุ๊บ กินปั๊บเลยครับผม เรียบร้อยครับ ตัวแรกครับ ตัวนั้นยังบ่ขึ้นครับผม ตัวนี้ก็แฮงดีบ่ธรรมดาครับ ตามลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม ไม้ก็บ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้ เพราะว่าน้ำมันเริ่มเข้าท่งแล้วครับผม จะเต็มเบิดแล้วนะครับพี่น้อง ก็ได้มาตัวหนึ่งครับผม ก็เหลืออีกตัวหนึ่งยังเอาขึ้นบ่ได้ครับผม อยู่ตรงนี่ มาตัวหนึ่งครับผม ตามเบิ่งตามลุ้นกันหลังสุดท้ายว่าจะเป็นไงครับผม หมานบ่ นะ ลุ้นนำกันครับผม หลังสุดท้ายนี่ทรงฮูงามอยู่เลยครับผม เอาเสียกแข้งน้อยๆครับผมพี่น้อง เอามาลุ้นมานำกันครับผม นะ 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 เม็ดปุ๊ดปุ๊ดอยู่ครับผม ไหนอยู่ ลุ้นเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับผม ว่าสิใหญ่บ่ อยู่บ่ เอาครับพี่น้อง เอาครับผม เนาะ เนาะ
Uh-oh.
เนาะ เนาะ เออ เออ สู้อยู่นะครับผม โอ้โห ได้การอยู่ครับผม <laughs> เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งดึงเสียก เบิ่งเขา โอ้โห โอ้ สู้ โอ้ ใหญ่ปานใดครับผม โอ้ย ยะ โอ้โห ลงครับผม โอ้ย ฮะ โอ้ ไปแล้วครับผม งามอยู่ครับผม ตัวงามอยู่ครับ ต้องเอาขึ้น ไปใส่ละครับพี่น้อง คัดไปแล้วครับ เอ้า งามนะครับตัวนี้ โอ้ โอ้ย สวยอยู่นะครับ ไม่ธรรมดาครับ สวยๆครับผม ตัวนี้ก็ เห็นมานะครับพี่น้อง ขึ้นมานอกฮูแล้วนะครับ โอ้โห ยังใหญ่นะครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง <laughs> เยอะบักโดนครับผม <laughs> สุดท้ายต้องออกมานอกรู ยอมจำนนนะครับผม ไม่ต้องสู้แล้วครับผมตัวนี้ <laughs> หมดปัญญา มันไงครับผม ใหญ่สุด ใหญ่สุดของวันนี้นะครับ มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม เจอของใหญ่ขนาดนี้เป็นไงครับผม 8 ขีด
Uh-oh.
ได้ครับ โอ้โห สามนะครับผม นี่อีกสองครับผม งามๆครับผม นี่ตัวนี้ใหญ่สุดครับผม ออกฮูแล้วครับตัวนี้ครับ โอ้ย <laughs> มึงฮูคนนี้ครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่องครับผม สันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม กันหน้าพบพ้อกันใหม่ครับผม จากลาไปเพียงเท่านี้นะครับ